สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดนะครับกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระขุนแผนผงพรายกุมารพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อขาวอาบน้ำว่านดอกทอง และจะโรยผงว่านสบู่เลือดนะครับ ส่วนด้านหลังนี่จะเป็นหลังยันห้าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองปีหนึ่งเจ็ด เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับทุกคลิปนะครับผมจะย้ำเสมอนะครับ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี้ก็จะเป็นคลื่นนะครับส่วนเนื้อหานะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อขาวหรือบางท่านจะเรียกเนื้อผงพุทธคุณนะครับ จะฟูจะแห้ง จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับคราบเหลืองๆนี่ คือคราบว่านดอกทองนะครับองค์นี้จะอาบน้ำว่านดอกทอง ส่วนเม็ดแดงๆนี่สันนิษฐานน่าจะเป็นเม็ดว่านสบู่เลือดนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันเด่นชัดเจนนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับใบหูทั้งสองข้างนี่จะขึ้นเป็นเส้น เด่นเป็นสันคมเลยนะครับส่วนสังคตินี่ก็จะเป็นแผ่นกระดานหนานูนขึ้นมาเลยนะครับวงแขนนี่ลักษณะถ้ามองไปทางด้านขวานะครับลักษณะคล้ายๆกับก้ามปูเลยนะครับจะวางแขนอ่อนช้อยสวยงามเลยนะครับส่วนพระโมคคัลลาพระสารีบุตรรวมถึงฐานบัวนะครับคมสันลึกชัดเจนนะครับตะแคงดูเราจะสังเกตเห็นนะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนี่ก็จะลึกนะครับองค์นี้สภาพไม่ได้ใช้เลยนะครับส่วนด้านข้างนี้เราจะสังเกตเห็นนะครับ ร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับมวลสารว่านสบู่เลือดนี่เป็นก้อนเลยนะครับส่วนด้านหลังนี่จะเป็นยันห้านะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับเลขยันอักขระนี่อ่อนช้อยสวยงามไม่แข็งกระด้างนะครับเหลืองๆนี่น้ำว่านดอกทองนะครับ องค์นี้อาบน้ำว่านดอกทองแล้วจะโรย ผงยา ว่านสบู่เลือดนะครับสังเกตเห็นเลขยันอักขระรวมทั้งตัวหนังสือนะครับจะคมสันเด่นชัดเจนนะครับด้านข้างนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นนะครับ มวลสารผงยาว่านสบู่เลือดนะครับขึ้นเป็นเม็ดเคืองๆนะครับองค์นี้จะโรยนะครับตะแคงดูนะครับสังเกตเห็นนะครับ สังกตินี่จะหนานูนใหญ่องค์พระก็จะลึกเลยนะครับ ด้านหน้า เราก็ จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะเป็นคลื่น จะฟูจะแห้งมองดูและนวลตานะครับสังเกตเห็นผงยาสบู่เลือดนะครับ องค์นี้สันนิษฐานน่าจะโรยนะครับส่วนเหลืองๆนี่อาบน้ำว่านดอกทองนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อขาวหรือบางท่านจะเรียกเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดเพื่อเป็นแนวทางนะครับสังเกตเห็นสังคตินะครับจะขึ้นเป็นแผ่นกระดานหนานูนใหญ่เลยนะครับ ส่วนใบหูทั้งสองข้างนี่ขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเรานี่ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ ส่วนไหนก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการอธิบายหรือ จะเป็นการลงกล้องนะครับ การลงกล้องชัดบ้างเบลอบ้างนะครับหรือการอธิบายถูกบ้างผิดบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ สังเกตเห็นวงแขนนะครับลักษณะคล้ายๆกับก้ามปูเลยนะครับ ทางช่องเบญจวรรณนี่อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ ได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจหลายๆกลุ่มนะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับแฝงตัวอยู่ในกลุ่มอยู่ในเพจอยู่ใน เฟซบุ๊ก นะครับ สังเกตเห็นผงยาสบู่เลือดนะครับจะเป็นก้อนเลยนะครับ ด้านหลัง สังเกตเห็นเลขยันอักขระนะครับยันห้านะครับ ขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมอ่อนช้อยสวยงามไม่แข็งกระด้างนะครับ ผงยาสบู่เลือดก็เช่นเดียวกันนะครับขึ้นเป็นก้อนเหลืองๆนี่คราบน้ำว่านดอกทองนะครับ เช่นเดียวกันนะครับพระผงพายกุมารหลวงปู่ทิมนี่ ระบาดมาทั้งนานแล้วนะครับ ช่วงนี้ระบาดนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับ มีกลุ่มและบุคคลนะครับเอาของสนามหรือของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับ โลกโซเชียลเราเปิดกว้างแล้วนะครับ อย่าได้ต้องตกเป็นเหยื่อของกลุ่มและบุคคลนะครับ ไม่มีหรอกนะครับ ออกมาเปิดราคาเบาๆนะครับ พระขุนแผนผงพรายกุมารนี่ เป็นพระเนื้อผงยอดนิยมนะครับ ท่านต้องคิดวิเคราะห์และแยกแยะความเป็นไปได้นะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ส่วนท่านใดชอบทางไหน ท่านก็ไปทางนั้นนะครับ เพจเบญจวรรณเราเปิดกว้างนะครับ ต้องขอขอบคุณเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคำติชมหรือจะเป็นคำติเตียนนะครับ ผมสะดวกตอนไหนผมจะเข้าไปตอบนะครับสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ ผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ และท่านจะเข้าใจในสิ่งที่ผมสื่อนะครับ เกียรติเห็นนะครับ องค์นี้เป็นปีหนึ่งเจ็ดนะครับเนื้อขาวหรือเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ผงว่านสบู่เลือดนี่จะขึ้นเป็นก้อนเลยนะครับ น้ำว่านดอกทองก็เช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามค่ำนะครับ ขอให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางนะครับขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกๆท่าน